สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรงสนใจโทร 090-089-9994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะคุณผู้ชมนะฮะสนับสนุนโดยนี่เลยลิงคอดี้ผลิตภัณฑ์ขายดีอีกหนึ่งตัวนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่อยากจะดูแลสุขภาพด้วยราชาสมุนไพรนะตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ mix and match มารวบรวมนะฮะในเรื่องของการบำรุงสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกผลิตภัณฑ์ลิงคอดี้มีอย.ถูกต้องตามกฎหมายและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเป็นสินค้าขายดีด้วยครับ
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ปกติ 1 กระปุกมี 30 แคปซูล ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท แต่ถ้าวันนี้นะคะ คุณรับไปเลย 2 กระปุกลดพิเศษนะคะ เหลือ 3,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้ที่ 090-089-9994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 090-089-9994 ค่ะ
คุณผู้ชมนะช็อกวงการบันเทิงนะคุณผู้ชมนะมีอีกหนึ่งข่าวเลยที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเข้าไปใน Facebook หรือว่าเข้าไปใน Instagram หรือว่าเข้าไปในโลกโซเชียลนะฮะการเสียชีวิตหรือการจากไปแบบช็อกของวงการบันเทิงนั่นก็คือพระเอกตลอดกาลอย่างพี่ตั้วศรัณยูวงษ์กระจ่างนะฮะเสียชีวิตแล้วด้วยวัยเพียง 59 ปีด้วยโรคมะเร็งตับครับ
ค่ะก็เป็นการสูญเสียของคนในวงการบันเทิงนะคะที่ต้องสูญเสียทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้จัดละครคนเก่งอย่างคุณตั้วศรัณยูวงษ์กระจ่างก็จากไปอย่างสงบในวัย 59 ปีด้วยโรคมะเร็งตับใช่ค่ะแม่ 59 ปีแล้วก็ที่เศร้าไปกว่านั้นเนี่ยเพราะว่าวันที่พี่ตั้วเสียชีวิตเมื่อวันนี้ที่วันที่
59 เนาะ 59 นะโอเค
10 มิถุนายนเป็นวันเดียวกับที่คุณแม่จำลองวงกระจ่างเสียชีวิตเหมือนกันนะคะเมื่อ 10 มิถุนายนเมื่อปี 2560 ส่วนทางด้านของพี่เปิ้ลหัทยาที่เป็นภรรยาก็ได้มีการโพสต์ข้อความใน Instagram ส่วนตัวนะคะเป็นข้อความที่ออกแนวเศร้าๆนะคะก่อนที่จะมีข่าวการเสียชีวิตของพี่ตั้วก็มีการเขียนแคปชั่นนะคะบอกว่าอยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลาสักหน่อยค่ะ
นะฮะก็เป็นการจากไปนะของพระเอกนะพี่ตั้วศรัณยูวงษ์กระจ่างในเข้าวงการตั้งแต่ปี 2527 นะถ้าเกิดจำผิดต้องขออภัยนะฮะ
ค่ะ
เล่นละครตั้งแต่ละครเวทีเป็นหนุ่มสถาปัตย์จุฬานะฮะสมัยก่อนสาวๆที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับเขาจะไปดูที่คณะสถาปัตย์ดู2อย่าง
อืม ดูใครคะ
ไปดูห้องน้ำที่สะอาดและสวยแล้วก็ไปดูผู้ชายที่หล่อที่ชื่อศรัณยูวงษ์กระจ่างเอาจริงๆหล่อจริงนะฮะศรัณยูวงษ์กระจ่างนะฮะเป็นชาวสมุทรสงครามนะฮะบ้านเพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่เต๋าจำผิดขออภัยนะเพราะว่าประวัตินี้เข้ามาเยอะมากเลยนะฮะเป็นคนสมุทรสงครามนะมีพี่น้อง4คนแต่ว่า
ค่ะ <laughs> ค่ะ เออหล่อหล่อจริงเห็นภาพตอนเป็นหนุ่ม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
มีพี่ชายก็อยู่ในวงการบันเทิงด้วยคุณธเนศวราคุณนุเคราะห์นะฮะอดีตนักร้องศิลปินแกรมมี่นะฮะที่หลายคนรู้จักนะฮะก็เป็นพี่ชายกันเป็นพี่น้องกันแต่ว่าเลี้ยงคนละครอบครัวพี่ตั้วมาอยู่ในครอบครัวของคุณลุงคุณป้าซึ่งมีฐานะทางการเงินดีกว่าส่วนพี่ธเนศนี่ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งยังลำบากอยู่นะฮะก็ช่วยกันเลี้ยงนะฮะ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จนมาเอ็นติดคณะสถาปัตย์นะจุฬานะฮะเล่นละครเวทีของคณะสถาปัตย์แล้วก็มาเล่นละคร
ค่ะ
น่าจะช่อง3นะเกี่ยวเรื่องวนิดาหรือเปล่าพี่เต๋าจำผิดต้องขออภัยด้วยคุณผู้ชมว่าประวัติพี่ตั้วเยอะมากเล่นละครหลายร้อยเรื่องมากเลยนะฮะ
อืม โห ค่ะ โห
วนิดานะคะแล้วก็หล่อมากหล่อจริงๆเลยนะฮะเป็นยุคหนึ่งแล้วก็ที่ดังแบบ
ค่ะ
ดังระเบิดระเบ้อประเทศไทยเลยก็คือเรื่องนะฮะ มนรักลูกทุ่ง
อืมค่ะ
มนรักลูกทุ่งนะที่เล่นกับนางเอกหน้าใหม่เลยนะฮะน้ำผึ้งธรรมปีดา
ที่เขาเรียกว่าพี่คลาวหรือเปล่าคะอ๋อพี่คลาว
ทำ ใช่ค่ะพี่ขาวกับทองกวาวนะฮะเล่นกับน้ำผึ้งนะฮะ
อื ม
แจ้งเกิดน้ำผึ้งเลย
อ๋อ
แจ้งเกิดน้ำผึ้งจากช่องเจ็ดสีเลย
ค่ะ
สมัยนั้นก็นั่งดูโอ้โหคุณผู้ชมทั้งเพลงทั้งละครสนุกมาก
ค่ะ
ช่องเจ็ดนี่น่าจะโกยเรตติ้งไปกว่า 30-40 อ่ะตอนนั้นน่ะ
โหโห
นะฮะมนรักลูกทุ่งนะฮะแล้วก็เพลงเพราะพี่ตั้วร้องเองด้วยนะฮะแล้วก็
ค่ะ อืม
มีพี่เออนันต์บุญนาคปอนรุ่งรัตน์ดวงขวัญน้ำผึ้งแล้วก็กิ๊กมยุรินทร์ด้วยนะฮะ
โหผลงานเยอะ
เอ้ยไม่ใช่กิ๊กมยุรินทร์กิ๊กสุวัจนี
อ๋อพี่กิ๊กสุวัจนี
กิ๊กสุวัจนีเล่นด้วยนะถ้าเกิดเต๋าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
พี่กิ๊กเล่นด้วยรวมซุปเปอร์สตาร์เล่นหมดเลยนะนางเอกใหม่จนนางเอกดังอ่ะน้ำผึ้งดังมากเลยนะฮะแล้วก็พี่ตั้วก็มาเป็นผันตัวเองมาเป็นผู้กำกับนะฮะแล้วก็ผู้กำกับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เล่นช่อง5ด้วยเล่นละครกับพี่จุ๋มแสงระวีเรื่อง
ค่ะ
เมียนอกกฎหมาย
อืม
นะฮะจนมีข่าวกิ๊กกักกันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าก็เงียบๆกันไปนะฮะแล้วก็จะแต่งงานกับพี่แอมสาวรักษ์ลีลาบุตรแล้วก็มีการถอนม่งถอนมั่นกันเกิดขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไปแต่งงานกับพี่เปิ้ลหัทยาเกตสังดีเจมือทองของเมืองไทยเสียงทองของเมืองไทยน่าจะมีลูก2คนเนาะหนุนกับหนังใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่หน้าตาสวยมากเลย
นะฮะมีลูก2คนนะ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่มีใครได้เจอพี่ตั้วอีกเลยแต่เห็นคนเขาก็บอกว่า เขาก็เห็นกันว่ามาที่นั่นที่นู่นที่นี่นะแต่ว่าก็ยังไม่มีใครได้เจอนะจนสุดท้ายก็มาทราบข่าวพร้อมๆกับคุณผู้ชมว่าพี่ตั้วเสียชีวิตแล้วด้วยวัย59 ปีนะด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
ค่ะ
นะฮะก็ขอแสดงความเสียใจจากการออกของการจากไปของพี่ตั้วศรัณยูวงษ์กระจ่างด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
มาที่คุณไกรสอนนะฮะแล้วก็น้องเพชรนะฮะลูกตอนนี้พ่อลูกดีกันแล้วนะฮะ
ค่ะ
แจงเขาบอกว่าแจงชัดดราม่างานวันรำลึก 28 ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จากไปเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวดราม่านะคะของลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็การจัดงานรำลึกการจากไป 28 ปีของราชินีลูกทุ่งอย่างแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งคุณไกรสอนเป็นสามีเนี่ยนะคะก็แจ้งชัดในส่วนของลิขสิทธิ์ของเนื้อร้องเพลงทั้งหมดเป็นของนายทุนที่จ่ายเงินทำเพลงนั้นขึ้นมาซึ่ง 90% ของเพลงที่แต่งโดยครูลบบุรีรัตน์ทั้งหมด
อ๋อ
ถูกขายลิขสิทธิ์ให้กับบริษัท GMM Grammy นะคะแต่ว่าในส่วนของทำนองเพลงเนี่ยไม่ใช่เพราะฉะนั้น
อ๋อ
Grammy จะต้องนำเพลงทั้งหมดไปเปลี่ยนทำนองใหม่ถ้าเกิดว่าจะนำมาเผยแพร่แล้วก็อยากให้ศิลปินท่านอื่นร้องก็คือต้องไปเปลี่ยนเอาเองนะคะ
อ่า
ด้านของลิขสิทธิ์ถือว่า คือการจัดการมรดกของแม่ผึ้งคือทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ชื่อพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยรูปภาพรวมถึงเสียงร้องดั้งเดิมของแม่ผึ้งด้วยตลอดเวลา 28 ปีที่ผ่านมามีการอนุโลมให้มีการจัดงานให้นำชื่อของแม่ผึ้งแล้วก็เพลงต่างๆไปใช้โดยที่ไม่มีการเรียกร้องลิขสิทธิ์แต่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยที่จู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งประกาศจัดงานรำลึก 28 ปีของแม่ผึ้งในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้แล้วก็ไปอ้างว่าเป็นกลุ่มคนที่รักแม่พุ่มพวงมากแต่เขาเนี่ยไม่มีการเข้ามาขออนุญาตกับทางสามีเลยอะค่ะ
นะฮะลิขสิทธิ์ตอนนี้สำคัญนะเมื่อ 20 30 40 ปีก่อนลิขสิทธิ์ยังไม่สำคัญนะ
อืม
ปัจจุบัน 10 ปีหลังมันเนี่ยลิขสิทธิ์สำคัญนะแล้วก็มีการฟ้องลิข้สิทธิ์เนี่ยเสียเงินกันไปเป็น10
โอ
ล้านกับศิลปินค่ายใหญ่ๆกันมาเยอะแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่เอาเพลงเขาไปร้องกลางคืนแล้วเขาตามไป record ตามไปจับจับนะคุณผู้ชมนะฮะ
เออ ค่ะ
เป็นลิขสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะใจดีเหมือนก้องห้วยไร่นะฮะก้องห้วยไร่เขาใจดีนะร้องได้เลย
อืม ค่ะ
cover ได้เลยไม่ว่าแต่ของพุ่มพวงเนี่ยเขาถือว่าเป็นศิลปินที่เป็นตำนาน
อ๋อ อ่า
ระดับตำนานแล้วก็เป็นศิลปินที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการลูกทุ่ง
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นศิลปินราชินีเพลงลูกทุ่งซึ่งเรื่องราวชีวิตเนี่ยน่าสนใจเรื่องราวชีวิตนำสร้างมาเป็นภาพยนตร์บ้างล่ะเป็นละครทีวีบ้างล่ะ
อืม ค่ะ
มันเยอะแยะมากมายอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเขามีลิขสิทธิ์หมดนะฮะต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันไม่งั้นโดนฟ้องเป็น10
อืม ค่ะ
ล้านนะฮะอ่ะฟังจากปากประจักษ์ชัยนะผู้จัดการลำไยนะโพสต์เหน็บใครไม่มีสัมมาคารวะฮะ
คุณประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงไหทองคำแล้วก็ยังเป็นผู้ปลุกปั้นคุณลำไยไหทองคำเนี่ยออกมาพูดถึงในกรณีที่ไปโพสต์ต่อว่านักร้องลูกทุ่งอินดี้ไม่มีสัมมาคารวะซึ่งคุณประจักษ์ชัยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีประเด็นส่วนตัวแค่จะพูดภาพรวมถึงเด็กที่ไม่มีครูบาอาจารย์เด็กที่ดังจากคอนเทนต์ที่แปลกใหม่โพสต์ภาษาไม่สุภาพเยอะผมก็อยากที่จะบอกเตือนสตินักร้องอินดี้ไม่ได้พาดพิงถึงใครที่ผมเจอก็คือนักร้องลูกทุ่งอินดี้ที่ผมรู้จักเนี่ยคือคนจัดงานเขามีการแอบกระซิบบอกมาว่าเข้าวงการมาใหม่ๆเนี่ยก็น่ารักแหละพออยากจะดังก็ขอให้เราไปกดไลค์พอดังก็ไม่อยากแม้แต่จะถ่ายรูปหรือว่าลงจากรถ
เออ
คนที่เป็นนักร้องหรือว่าดาราลืมตัวก็มีมานานแล้วพอดังก็เริ่มมีปฏิกิริยากับการสอนของครูบาอาจารย์อยากให้ข้อติติงนักร้องอินดี้ใหม่ๆว่าอยากให้เสมอต้นเสมอปลายอย่างนักร้องคนนี้ที่พูดถึงเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยไหว้โปรดิวเซอร์เคยไหว้คนดีดพิณคนเป่าแคนพอดังมาก็ไม่ไหว้แล้วเดินผ่านก็แทบจะหลบตากันนะคะ
เรื่องจริง เออ เออ เออ
เขาถึงบอกว่าเส้นทางนักร้องเนี่ยเหมือนคำว่าสวรรค์ลองใจ
เออ
ดังแล้วใช้ชื่อเสียงแบบถูกต้องไหมหรือว่าหลงระเริงคิดว่าโชคลาภจะมารอบสองก็คงไม่ได้
เออ
ยืนยันว่าไม่ได้สร้างกระแสแค่อยากเตือนลูกน้องในค่ายไม่ได้อยากเป็นข่าวหรือว่าสร้างดราม่าถ้าผมเอ่ยชื่อนักร้องอินดี้คนนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะดังกันไป
เออนะฮะประจักษ์ชัยไหทองคำนะฮะเรื่องราวในชีวิตของค่ายนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่ศิลปินในค่ายนะฮะยันนอกค่ายเลยทีเดียวนะฮะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเจ้าทุกข์รวมตัวแจ้งความเพจเขาบอกเพจดังแฉต่อนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ดาราคุณแม่ลูกท้องอ่อนๆไม่อ่อนแล้วนะขายกระเป๋าแบรนด์เนมปลอมเขาบอกงัดหลักฐานแน่นเลยทีเดียวนะฮะ
อุ๊ยคิดออกคนเดียวเลยแม่
อาจจะเป็น ใครก็ไม่พี่คิดออกหลายคนนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณหลิงคอดี้ครับ
ค่ะ วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากหลิงคอดี้ไปเลย1กระปุกมี30แคปซูลราคา 2,500 บาทแต่ถ้าคุณรับไปเลย2กระปุกลดพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0900899994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 0900899994 ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมมีอะไรจะบอกด้วยไหม
อะไรแม่
มาสคาร่าเขาบอกเขามาสารภาพกับแม่ว่าเขาสั่งหลิงคอดี้ไป10กระปุก
หนูก็นึกว่าเขาจุ๊บไปซะอีก
ไม่เขาสั่ง10กระปุกเขาบอกเขาอยากบำรุงสุขภาพ
โอ้โห แล้วเขาก็อยากให้ครอบครัวด้วยเอาสุขเพศด้วย
และก็บำรุงสุขเพศ สุขภาพด้วยนะฮะมาคาร่าสั่ง10กระปุกไปแล้วนะคุณผู้ชมร่ำรวยนะคะตอนนี้นะฮะช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีเฉลยนะคะว่าดาราคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ท้อง
ท้อง
น่าจะเป็นใครที่ไปขายของปลอมนะฮะพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ